เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้แล้วนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี เก้าเจ็ดโฉมท้ายเบนซ์ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ part แต่งรอบคัน เครื่องดีเกียร์ดีครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลให้สบายขับเที่ยวขับเดินทางสบายครับ ช่วงล่างนิ่ง ไม่มีปัญหาไม่ส่ายไม่โยง ราคามอไซค์นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ชุดแต่งรอบคันสภาพดีมากๆ เครื่องดีเกียร์auto ครับ เพลงมีฟัง สีสันก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่แก๊ส แม็กขอบ สิบเจ็ด ยังสวยครับ ยางยังดอกดีใช้กันอีกยาวๆ ภายในสะอาดเกียร์auto กระจกไฟฟ้า มีเวสเกตให้ด้วยนะครับ เบาะสะอาดนะครับ ไม่ขาด ของชุดเล่นเสียงนะครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ราคามอไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ขับเที่ยวกันได้ครับ หล่อๆ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่หน้าพลานสระบุรี สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถนัดทดลองขับก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ